สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ Mitsubishi Triton นะคะ 2.5 GLS ค่ะ รถปี 2010 คันนี้นะคะ ราคา 118,000 บาทค่ะ หน้าหลังเดิมๆ เครื่องดี แอร์ไม่เย็น รถได้เดิมบาง สีต้องเก็บงานค่ะ ขับได้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดง เอกสารครบค่ะ เน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา 118,000 บาท ดูรูปต่างๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ รถคันนี้มีงานเก็บนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปทดลองขับไปดูสภาพรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง แอดมินเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าถูกใจอย่างไรต้องติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้ขอแนะนำกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ